อย่าจดแค่สิ่งที่ต้องทำ แต่ให้เขียนผลลัพธ์ที่ได้ลงไปด้วย แม้จะแนะนำให้หาทางและหาเวลาว่าง แต่คนเป็นหัวหน้าย่อมยุ่งกันเป็นปกติ หลายคนสงสัยว่าแล้วจะไปเค้นหาเวลามาจากไหน ผมเลยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ อันดับแรกคือคุณต้องค้นหาสาเหตุที่ทำให้ตัวคุณเองยุ่งขนาดนี้ให้ได้เสียก่อน ความจริงหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเสียเวลาในแต่ละวันไปกับเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นลองตรวจสอบการทำงานในวันหนึ่งๆของคุณดูครับ ประธานบริษัทคนหนึ่งเคยมาปรึกษาผมว่าตัวเขาเองยุ่งมาก และรู้ตัวด้วยว่าเสียเวลากับเรื่องการตอบอีเมลเป็นพิเศษ เขาใช้เวลาไปกับเรื่องนี้ถึงสองชั่วโมงเลยทีเดียว ผมจึงแนะนำให้เขาลองจับเวลาเพื่อดูว่าจริงๆแล้วใช้เวลาไปกับการตอบอีเมลมากแค่ไหน ผลลัพธ์ที่ได้ทำเอาประธานคนนั้นตกใจมากครับ เพราะเขาไม่ได้ใช้เวลาถึงสองชั่วโมง แต่รวมแล้วใช้เวลาถึงหกชั่วโมงต่อวัน ในเมื่อต้องเสียเวลาตอบอีเมลถึงหกชั่วโมงต่อวัน และไม่มีเวลาว่างไปก็คงไม่แปลก เขาจึงได้ทบทวนตัวเองแล้วตั้งเป้าว่าจะลดเวลาที่ใช้ในการตอบอีเมล ลงให้เหลือครึ่งหนึ่งเพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน สุดท้ายเขาก็เค้นเวลาว่างออกมาได้สามชั่วโมง อีกวิธีหนึ่งที่ผมอยากแนะนำคือการบันทึกผลการทำงานลงในสมุดจดบันทึกตารางงานครับ ปกติเรามักจดงานที่ต้องทำลงในสมุดจดบันทึกตารางงานกันอยู่แล้ว แต่คราวนี้ผมอยากให้จดสิ่งที่ลงมือทำไปแล้วลงไปด้วย ส่วนตัวแล้วผมจะจดบันทึกลงในโปรแกรมปฏิทินบนคอมพิวเตอร์ และไม่จดแค่ตารางงาน แต่จะบันทึกผลลัพธ์ ด้วยว่าผมได้ทำอะไรไปบ้าง โดยผมจะใช้สีในการแบ่งหมวดหมู่ สิ่งที่ทำเพื่อให้อ่านง่ายขึ้นด้วยตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นงานที่ต้องทำต่อจากนี้ผมจะใช้สีน้ำเงิน ส่วนงานที่ทำไปแล้วก็แยกเป็นสีต่างๆ เช่น งานที่เกี่ยวข้องกับโครงการ A ใช้สีแดง โครงการ B ใช้สีเขียว โครงการ C ใช้สีเหลือง เวลาที่ตอบอีเมลใช้สีม่วง เวลาไปกินข้าวกับคนรู้จักเป็นการส่วนตัวจะใช้สีชมพู เวลาเล่น Facebook จะใช้สีส้ม พอทำแบบนี้แล้วแค่มองปาเดียวก็รู้ได้ทันทีว่าในหนึ่งสัปดาห์ตัวเองใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรมากที่สุด นอกจากนี้คุณยังสามารถมองเห็นภาพรวมของงานได้ทันที เช่น อาทิตย์นี้โครงการ C ไม่ค่อยคืบหน้าเลย ใช้เวลากับอีเมลมากกว่าที่คิดเยอะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รู้ว่าตัวเองใช้เวลาอย่างไรครับ ถ้าทำแบบนี้เป็นประจำ คุณก็จะได้คำตอบโดยอัตโนมัติว่า จะหาเวลาว่างให้กับตัวเองได้อย่างไร สรุปก็คือ อย่าจดแค่เฉพาะสิ่งที่ต้องทำลงไปเท่านั้น แต่ควรบันทึกผลลัพธ์ลงในสมุดจดบันทึกตารางงานด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่จะช่วยคุณเรื่องการบริหารเวลา และยังจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานของคุณได้อีกด้วย สำหรับคนที่มีผู้ช่วยหรือเลขา คุณอาจจะขอให้เขาช่วยจดบันทึกแทนก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ